เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครที่เพื่อนๆนั้นก็คงจะเห็นจากชื่อคลิปกันแล้วล่ะครับ ที่เมื่อเห็นแล้วก็คงจะพอรู้แหละนะว่าตัวละครที่เราน่าจะกล่าวถึงก็คือชามี่ ตัวละครที่ใครหลาย ๆ คนนั้นหลงรักในความน่ารักแก่นแก้วของเธอ นิสัยที่รักการกินของเธอแล้วนั้นเองนะครับ มันก็เป็นเสน่ห์ของเธอซะเหลือเกิน อย่างไรก็ตามแล้วนะครับคลิปนี้จะเป็นการพูดคุยเนื้อหาบางส่วน เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครนี้ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงบทบาทและข้อมูลเบื้องต้นพื้นฐานของเธอนะครับ ซึ่งมันนั้นอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาในหลาย ๆ ส่วน จึงได้มาเตือนเพื่อนๆกันไว้ก่อน และเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นเสียเวลามากมาย เราก็ let's start it ชามี่หญิงสาวร่างเล็กน่ารักที่ปรากฏตัวในหน่วยขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่แอสตานั้นได้เข้ามาในหน่วยกระทิงดำนั่นเองครับ บทบาทของเธอก็อยู่ในครั้งนี้เลย เราจะเห็นหญิงสาวคนนี้นะครับที่เป็นคนรักในการกินเป็นอย่างมาก ยื่นขนมให้กับแอสตานั่นเอง โดยชามี่นั้นนะครับถ้าเกิดเราจะอ้างอิงจากฟูนิเมชันและเว็บแฟนดอมแล้ว ชื่อจริง ๆ ของเธอก็มีชื่อว่าชามี่ปาปิซันนั่นเอง ราศีประจำตัวของเธอนั้นก็คือราศีเมถุน เนื่องจากว่าเธอนั้นเกิดวันที่ สาม มิถุนายนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามใกล้วันเกิดของเธอแล้วนะ รวมไปถึงกรุ๊ปเลือดของเธอเองก็เป็นกรุ๊ปเลือด เอ ใครที่เกิดวันเดียวกันหรือกรุ๊ปเลือดเดียวกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยละกัน โดยปกติแล้วนั้นเธอมีอายุอยู่ที่ สิบเก้า ปีครับ แต่ในภาคของอาณาจักรสเปซที่มีการ skip อยู่ทั้งหมด หก เดือนนั้น เธอก็มีอายุอยู่ที่ ยี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งหญิงสาวอายุ ยี่สิบ ทำไมเธอจึงได้ตัวเล็กเหมือนกับเด็กขนาดนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้รับรู้กันต่อจากนี้นั่นเองถ้าเกิดเราจะพูดถึงบทบาทการต่อสู้ครั้งแรกของชามี่แล้วนะครับ ก็คงจะบอกว่ามันเป็นในตอนที่พวกแอสตากลับมาจาก dungeon นั่นแหละครับ ที่พวกเขานั้นเข้าไปเข้าเฝ้าจักรพรรดิเวทมนต์แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็กลับมีเหตุการณ์การบุกเมืองหลวงของพวกดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนเข้ามานั่นเอง แต่ทั้งนี้เองนะครับตัวของชามี่ก็ได้ไปบริเวณวังหลวง และโต้เถียงกับเชฟนะครับเรื่องการทำอาหาร จนในที่สุดแล้วเชฟคนนั้นก็ต้องทำอาหารให้ชามี่ได้ลิ้มลองนั่นเอง อย่างไรก็ตามแล้วตัวของยูโนะที่กำลังปะทะกับแคทเธอรีนอยู่เธอก็ได้หนีมาได้นะครับ แล้วก็เจอเข้ากับชามี่ แคทเธอรีนนะครับที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืน ได้ทำลายอาหารที่ชามี่กำลังจะรับประทานนั้นลงนะครับ และด้วยน้ำจิตน้ำใจของเชฟนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ชามี่นั้นโกรธเป็นอย่างมาก และใช้เวทขนแกะปุยฝ้ายของเธอนะครับเรียกแกะยักษ์ออกมาเพื่อจัดการแคทเธอรีนไป และนี่นั้นนะครับมันก็กลับเป็นครั้งแรกที่ทำให้เราเห็นว่าตัวของชามี่นั้นมีพลังในการต่อสู้ร้ายกาจและส่วนทางด้านยูโนเองนะครับก็ได้รับรู้ถึงพลังมานาอันมหาศาลบางอย่างนะครับในตัวของชามี่อีกด้วย ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเองชามี่ได้ถูกเลื่อนขั้นเป็นอัศวินเวทขั้นที่หนึ่งอีกด้วยนะครับ ก็นับได้ว่าเป็นผลงานของเธอแหละครับที่ทำให้มีการจับเชลยศึกเข้ามาได้ ในเหตุการณ์ต่อไปที่ชามี่นั้นมีบทบาทเข้ามาเป็นอย่างมากนะครับก็คือในวิหารใต้น้ำนั่นเองตัวของชามี่นั้นนะครับได้ทำการนอนหลับเนื่องจากติดกับของนักบวชคนหนึ่งที่มาจากกลุ่มของดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนครับที่ว่าเขานั้นมีเป้าหมายในการมาชิงหินเวทมนต์และมาประจวบเหมาะกับพวกยามิสกิโร่รวมไปถึงหน่วยกระทิงดำนะครับที่มาเล่นศึกกับตาแก่นะครับเพื่อชิงหินเวทมนต์ไปนั่นเองจนเรียกได้ว่าในเหตุการณ์ครั้งนี้การต่อสู้ของเธอนั้นชามี่เนี่ยหลับปุ๋ยกันไปเลยทีเดียวแต่ด้วยการประสานกันนะครับของเกรและรุ่นพี่โกชนะครับที่ทำให้เกรนั้นเปลี่ยนร่างกายเป็นก้อนเนื้อยักษ์และส่วนรุ่นพี่โกชนั่นเองนะครับก็บอกว่ามีคนกำลังจะขโมยอาหารไปนั้นมันจึงทำให้ตัวของชามี่ที่กำลังหลับสนิทอยู่นั้นตัวเธอนั้นก็กลับโมโหละเมอรวมไปถึงสลึมสลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกินจนซัดตัวละครสักหงายเก๋งกันเลยทีเดียวซึ่งในศึกครั้งนี้เองนะครับก็เป็นศึกต่อสู้เบาๆนั่นเองนะครับของชามี่
魔法、眠れる羊の一撃、二撃、三撃。
อย่างไรก็ตามแล้วในเวลาต่อมานั้นชามี่ก็ไปร่วมด้วยนะครับในการต่อต้านและต่อสู้กับพวกที่บุกเมืองชายขอบของอาณาจักรโคลเวอร์ครับของพวกขุนพลที่มาจากอาณาจักรไดมอนด์นั่นเองมันจึงทำให้เธอนั้นได้พบเข้ากับยูโนะอีกครั้งเอ้ยลืมบอกไปนะครับผมว่าตัวของชามี่นั้นหลงรักยูโนะอยู่นั่นเองและในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับชามี่ก็ได้มีบทบาทในการช่วยเหลือชาวเมืองรวมไปถึงได้ประชันหน้ากับแลงกิสนะครับรองหัวหน้าหน่วยของหน่วยรุ่งอรุณสีทองนะครับของอาณาจักรโคลเวอร์อีกด้วยอย่างไรก็ตามแล้วเหตุการณ์นี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะฮะโดยในภายหลังนั้นเองนะครับตัวของชามี่รวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆนั้นได้รับรู้แล้วว่าแขนของแอสตานั้นนะครับโดนคำสาปจึงได้แยกย้ายกันไปหาวิธีรักษาแขนของแอสตาที่ติดคำสาปนี้เองครับตัวของชามี่ตัวเธอนั้นได้เข้าป่าไปหาสมุนไพรแต่เธอนั้นเองนะครับก็ดันไปกินเห็ดซะได้จนทำให้ตัวของเธอนั้นมีเห็ดงอกขึ้นมาเต็มตัวกันไปหมดเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับบทบาทของเธอในช่วงแรกนั้นชามี่ไม่ได้มีบทบาทต่อเนื้อเรื่องมากมายนักนะครับเพราะศึกในการแข่งขันอัศวินราชานั่นเองตัวเธอเองก็ได้เป็นนั่งตักของพระราชาเวทมนต์เพียงเท่านั้นเองแต่มันนั้นก็กลับทำให้ตัวของเธอนั้นน่าเอ็นดูกับคนที่พบเห็นเป็นอย่างมากทั้งนี้เองนะครับตัวของชามี่เองเมื่อมีเหตุการณ์ของเฟียนรันนั้นถูกแลงกิชทำร้ายตัวของชามี่ก็เลยใช้เวทขนแกะของเธออย่างรวดเร็วเพื่อส่งทุกคนนะครับไปยังสนามรบและหยุดยั้งตัวของแลงกิชนั่นเองซึ่งมันนั้นก็กลับทำให้ทุกคนนั้นตกใจกับปฏิกิริยาตอบสนองของหน่วยกระทิงดำที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก
羊のモコモコクッション。
ส่วนในด้านศึกของเอลนั่นเองชามีก็ได้โกรธมากที่มีคนมาทำลายสวนผักของเธอจนทำให้เธอนั้นนะครับมีออร่าออกมาตามตัวและคนอื่นๆนะครับก็ดันคิดว่าตัวของชามีนั้นโดนวิญญาณของเอลเข้าสิงอยู่นั่นเองฮะอันนี้ก็จะเป็นแก๊กเล็กๆนะครับที่ใส่มาบทบาทของเธอนั้นต่อสงครามของพวกเหล่าเอลนั่นเองนะครับตัวของชามี่ ได้ทำการเปิดเผยความลับออกมาแล้วว่าเวทของเธอนั้นก็คือเวทขนแกะที่อาหารทุกสิ่งนะครับที่แกะของเธอทำนั้นจะเข้าไปฟื้นฟูพลังเวทได้นั่นเอง ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพลังนี้คือการที่เธอนั้นสามารถฮิวมานาของเธอได้จากมานาของตนเองได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับเท่ากับว่าตราบใดที่ชามี่นั้นมีวัตถุดิบอยู่ในมือเธอก็สามารถฟื้นฟูมานาได้ตลอดเพราะจากที่เราเห็นนะครับความจุในการกินอาหารและของหวานของชามี่นั้นเกินคนไปหลายเท่าตัวกันเลยล่ะรวมไปถึงในศึกครั้งนี้เองนะครับเธอได้ทำการหน้าที่เป็นคนเติมพลังเวทให้กับหน่วยกระทิงดำอีกด้วยนับได้ว่าเป็น supporter ที่ดีเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามแล้วในวังหลวงแห่งเงานั่นเองตัวของชามี่ได้เข้ามาพร้อมๆกับพวกแอสตาเธอนั้นได้ทำการรับมือตัวละครที่เป็นอีกหนึ่งคนที่มีพลัง โอ พี ไม่น้อยหน้ากันเลยครับอย่างริวหัวหน้าหน่วยของกวางสีหมอกนั่นเองครับหรือในร่างของเขานะครับก็คือวิญญาณเอลที่มีชื่อว่ารีล่านั่นเองครับเขานั้นได้วาดสัตว์ประหลาดออกมาผ่านเวทมนต์ของริวเป็นจำนวนมหาศาลกันเลยทีเดียวแต่ชามี่นั้นเองก็เข้าใจว่าริวนั้นอาจจะโมโหหิวก็เลยยื่นอาหารไปให้รีล่าหรือริวในขณะนั้นแต่เขานั่นเองนะครับกับปัดและปฏิเสธอาหารของชามี่จนทำให้อาหารนั้นหล่นลงพื้นแตกกระจายไปหมดเลยแหละครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเองที่ชามี่กำลังเสียใจเธอนั้นก็ได้พลาดท่าโดยการโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับแต่แล้วจังหวะที่ทุกอย่างนั้นเหมือนจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของชามี่นั่นเองตัวของเธอเองก็กลับมีพลังบางอย่างพุ่งขึ้นมาจนทำให้ลีล่านั้นเหงื่อตกกันเลยทีเดียวพลังมานาของเธอนั้นพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆเวทขนแกะของเธอนะครับก็กลายเป็นเวทหมาป่าขนาดใหญ่และตัวของชามี่เองก็กลับกลายเป็นหญิงสาววัยรุ่นที่ดูสูงโปร่งและน่าเกรงขามลีล่านั้นได้สัมผัสพลังงานที่เอ่อล้นออกมาและเขานั้นก็ได้รับรู้ว่าชามี่เธอนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่าเธอนั้นคือลูกครึ่งของเหล่าคนแคระที่ตอนนี้นั้นได้หายสาบสูญไปแล้วและกริมมัวของเธอนั่นเองนะครับก็ได้กลายเป็นกริมมัวของเวทอาหารแทนนั่นเองที่เธอนั้นได้บรรเลงดูดพลังเวทของลีล่าออกมาจนกลายเป็นมานาของเธอและจัดการลีล่าไปอย่างขาดรอยนั่นเองครับซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้เองเธอเองก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกครึ่งคนแคระอยู่เหมือนกันซึ่งก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะครับแต่ที่แน่ๆแล้วร่างสาวของชามี่นั้นน่ารักซะเหลือเกินนะนะ หลังจากนั้นในตอนที่แอสตานั้นกำลังจะถูกตัดสินโทษโดยดัมนาติโอนั่นเองนะครับพวกกระทิงดำนั้นก็บุกเข้ามานำโดยยามิสกิฮิโร่รวมถึงสมาชิกคนอื่นๆซึ่งชามี่เองนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นกันและในเหตุการณ์ล่าสุดคือหลังจากที่พวกแอสตาและอาณาจักรโคเวอร์คิงดอมนี่เองนะครับก็ได้เข้าไปเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรฮาร์ดเพื่อร่วมมือกันนะครับในการจัดการกับอาณาจักรสเปซเกี่ยวกับคำสาปของโลโลพิชิก้ารวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องการที่พวกกระทิงดำนั้นอยากจะสืบหาต้นตอของพลังปีศาจนี้อีกด้วยครับชามี่นั้นได้ทำการเดินทางไปฝึกกับพวก Spirit Guardian หรือว่าคล้ายๆกับพวกอัศวินเวทมนต์ของอาณาจักรฮาร์ดนั่นเองครับเพื่อเตรียมการรับมือกับอาณาจักรสเปซนั่นเองโดยในช่วงเวลานะครับก็ได้ล่วงเลยไปถึงหกเดือนกันเลยทีเดียวเหตุการณ์การบุกของ Dark Triad นี่เองชามี่ก็ได้เจอเข้ากับพรรคพวกของวานิก้า ที่ใช้เวทเส้นผมนั่นเองครับเวทแกะของเธอนั้นไม่สามารถทำอะไรเวทนี้ได้ชามี่นะครับจึงได้ใช้เวทอาหารของเธอเรียกหมาป่าออกมากัดกินเส้นผมของฮาเบตสมุนของวานิก้านั่นเองครับจนเธอนั้นโดนดูดพลังเวทไปจนหมดแล้วปิดท้ายด้วยการที่ชามี่นั้นโอราโอราโอรานะครับใส่หน้าของฮาเบตจนสิ้นฤทธิ์ไปนั่นเองครับแต่สถานการณ์นะครับกลับพลิกกลับตาลปัตรกันไปอีกทีเมื่อวานิก้านั้นจะระเบิดลูกสมุนของเธอเพื่อทำลายทุกคนนั่นเองครับหมาป่าของชามี่จึงได้ทำการปกป้องเธอจากการระเบิดนั้นนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในภายหลังเองนะครับพวกพาทรีหรือว่าพวกเอลที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ได้เข้าไปช่วยเหลือชามี่ต่อไปนั่นเองครับซึ่งมันนั้นก็สิ้นสุดบทบาทของเธอในอนิเมะแบล็คโคลเวอร์ทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนไว้เพียงเท่านี้ในมังงะนั่นเองนะครับตัวเธอเองนั้นได้กำลังฝึกฝนกับพวกเอลและกำลังเดินทางไปช่วยยามินะครับหัวหน้าหน่วยของเธอที่อาณาจักรสเปนร่วมกับโนเอลและพวกลักนั่นเองครับอย่างไรก็ตามแล้วตัวของชามี่ถ้าเกิดจะสรุปแล้วเนี่ยเวทของเธอนั้นคือเวทปุยฝ้ายนะครับแต่ทว่าเธอนั้นก็มีเวทแฝงอีกนั่นก็คือเวทอาหารโดยทั้งสองชนิดนั้นนะครับมีการทำงานที่คล้ายๆกันเวทชนิดแรกอย่างเวทปุยฝ้ายนั้นทำการเติมพลังเวทและสามารถทำการโจมตีได้ในระดับหนึ่งและส่วนเวทอาหารนั้นนะครับก็สามารถดูดกลืนพลังเวทราวกับว่ากินอาหารไปและแปรเปลี่ยนพลังมานาของศัตรูนะครับหรือสิ่งที่กินเข้าไปนั้นกลายเป็นพลังมานาของชามี่ทางกายภาพนั่นเองครับซึ่งนี่นั่นเองนะครับมันจึงทำให้เรานั้นต้องตั้งข้อสันนิษฐานว่าชามี่นะครับด้วยร่างครึ่งคนแคระของเธอนั้นอาจจะทำให้เธอนั้นต้องใช้พลังเวทมหาศาลอยู่ตลอดเวลานั่นเองเธอจึงมีความอยากอาหารนะครับเนื่องจากต้องเติมพลังเวทอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นเองนะครับเราจึงเห็นชามี่นั้นกินอยู่ตลอดเวลาตรงนี้นั้นเราอยากจะแถมให้อีกสักเล็กน้อยนะครับว่าแกะของชามี่นั้นที่เป็นหมาป่าอาจจะถูกอ้างอิงมาจากเรื่องหนูน้อยหมวกแดงอีกด้วยครับนอกจากนั้นอาจจะอ้างอิงมาจากสำนวนหมาป่าในชุดแกะนั่นเองอย่างไรก็ตามแล้วนะครับบางที่ก็ถูกอ้างอิงว่าหมาป่าของชามี่นั้นนะครับอาจจะอ้างอิงมาจากหมาป่าที่มีชื่อว่าเฟนรี่นั่นเองครับเป็นหมาป่าตัวมหึมาจากเทพนิยายนอสที่ถูกควบคุมโดยคนแคระนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เป็นตำนานที่น่าสนใจดีเพราะว่าในตำนานนอสต่างๆนะครับผมเจ้าหมาป่าเฟนรี่นี่เองนะครับกลับเป็นหมาป่าตัวขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวและเติบโตรวดเร็วโดยมันนั้นนะครับเป็นหมาป่าที่เรียกได้ว่าเป็นของเทพเจ้ากันเลยทีเดียวและตัวของเฟนรี่นั่นเองนะครับก็หลุดจากมือขวาของเทพเจ้าดังนั้นนะครับในตำนานนอสต่างๆเนี่ยเราจึงจะเห็นหมาป่าเฟนรี่ตัวนี้ถูกสลักไว้ในศิลาต่างๆรวมไปถึงเอกสารบางชุดที่ถูกเขียนขึ้นมาในราวทศวรรษที่สิบสามอีกด้วยครับผมถึงเป็นแบบนั้นเองแล้วนะครับบทบาทของเธอและปูมหลังของเธอนั้นก็ยังไม่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นกันแบบชัดเจนกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าเกิดมีการปรากฏเนื้อเรื่องออกมาแล้วเราก็จะมาทำคลิปบอกเล่าเพื่อนๆกันนะครับและถ้าเกิดอยากจะให้ผมคาดเดาแล้วเราก็อยากจะคาดเดาว่าหลังจากภาค Dark Triad แล้วนะครับน่าจะเข้าสู่ภาคของ Spirit ตัวสุดท้ายที่มีชื่อว่าโนมนะครับหากอ้างอิงมาจากนิยายแล้วนะครับนั่นก็คือคนแคระนั่นเองตรงนี้อาจจะมีเนื้อเรื่องเอี่ยวกับตัวชามี่ก็เป็นไปได้ เอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวของชามี่ตัวละครลับที่แข็งแกร่งของหน่วยกระทิงดำหญิงสาวยอดนักกินที่ผมนั้นได้นำมาฝากสำหรับเพื่อนๆกันนะครับคลิปหน้าอยากให้เราทำตัวละครอะไรระหว่างบทบาทของยามิและบทบาทของวิลเลียมคอมเมนต์บอกเรากันมาไว้หน่อยนะครับหรือคนอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาไว้ได้เลยนะรวมไปถึงเพื่อนๆนั้นอย่าลืมที่จะกดติดตามและสั่นกระดิ่ง Anidex ไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของ Anidex นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ